สวัสดีวัยรุ่นเรามาต่อเลยนะครับสำหรับชุดเวฟร้อยยี่สิบห้าบังลมหัวฉีดชุดนี้นะครับผมอ่าเมื่อกี้ชุดเมื่อกี้จะเป็นร้อยยี่สิบห้าคาบูเต็มระบบเลยนะ ว่าเต็มระบบแล้วชุดนี้ถือว่าอะไรโดยรวมครบกว่าอีกนะครับผมอะไรองค์ประกอบโดยรวมครบเลยจัดเต็มเลยชุดนี้นะครับผมชุดนี้อ่า จี พี เอส ผมการันตีอยู่แล้วนะครับผมแต่รถของน้องคนนี้เขาคุยกันแล้วว่าจะเป็นสไตล์รถทริปก็คือสไตล์รถอะไรหน่อยสไตล์แบบว่ารถรถกรุงเทพอ่ะก็คือจะอ่า จี พี เอส ก็จะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบแปดถึงหนึ่งร้อยห้าสิบสี่นะแต่ถ้าอยู่ใน body รถแว้นเมื่อไหร่อ่ะหนึ่งร้อยห้าสิบแปดบวกทะลุขึ้นไปสบายแน่นอนนะผมมันอยู่ที่ body รถไงมันน้ำหนักมันต่างกันนะครับผมโอเค และที่สำคัญก็น้องคนนี้จากสุราษฎร์ แค่ผมรู้ว่าน้องเขาสั่งน้องเขาเป็นสุราษฎร์ผมก็ดีใจแล้วเพราะว่าผมจะดีใจเสมอที่เป็นวัยรุ่นสุราษฎร์เพราะว่าผมเคยเรียนอยู่ที่นั่นนะครับผมก็เลยมีความผูกพันมากหน่อยนะครับผมแต่ไม่ต้องกลัวจะจังหวัดไหนก็แล้วแต่สั่งกับผมคุยรู้เรื่องไม่กี่คำโอน คุยกันถูกกอก็ไม่กี่คำผมก็แถมให้ทุกคนอยู่แล้วนะครับผมใจถึงนะครับคุยง่ายลูกค้าทุกคนที่สั่งผมผมเขาจะรู้อยู่แล้วว่าผมเป็นคนยังไงนะครับผมคุยง่ายนะครับคุยรู้เรื่องแล้วก็ที่สำคัญก็คืออ่าใครสั่งที่ผมก็คือไม่เข้าใจตรงไหนโทรถามผมได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงถ้าผมไม่รับผมตอบให้ได้โทรถามได้ทักถามได้ไม่เข้าใจตรงไหนแม้จะเรื่องเล็กน้อยก็ถามได้ตลอดไม่ต้องเกรงใจห้ามเกรงใจเด็ดขาดนะครับผมย้ำเสมอนะครับโอเคไล่แกเก้าห้านะชุดนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับผมชุดนี้ถือว่าน้องคนนี้ถือว่าครบนะ คือน้องเขาถามผมวันนั้นถามเสร็จแล้วก็เขาก็ไปซื้อรถ ถามอะไรรถยังไม่รู้ว่าได้หรือยัง เขาแคปหน้าจอที่คุยกับแฟนว่าเออกำลังคุยเรื่องรถกำลังจะซื้อรถไฟเลี้ยวบังลมหัวฉีดแล้วน้องเขาก็ซื้อแล้วก็น้องเขาบอกว่าพี่เดี๋ยวขอเวลา สองสามวันนะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมทักมาบอกว่าเอาอะไรบ้างอะไรเป็นรายละเอียดของยังไงนะครับตอนแรกอะน้องเขาสั่งอะจะไม่มีเรือนไม่มีปั๊มติ๊กไม่มีอ่าปั๊มน้ำมันเครื่องแต่งทีนี้น้องเขาสั่งเสร็จทีนี้น้องน่าจะดูวิดีโอจาก จากที่ผมลงลงไว้อะเขาก็เลยมาเพิ่มเรื่อยๆเติมไปเติมมาเป็นหมื่น เติมไปเติมมาหมื่นผมบอกงี้ว่าแต่งแต่งตามงบเลยนะครับผมนะครับดีที่สุดนะเพราะว่างบของแต่ละคนต่างกันผมแนะนำว่าถ้าตามงบอ่ะมันจะได้ เราก็ไม่เหนื่อยตังในกระเป๋าเราด้วยแล้วก็มันก็จบด้วยแรงด้วยแรงตามงบดีกว่านะครับผมอย่าไปแรงตามเพื่อนเพราะว่างบแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับผมแนะนำอย่างนี้ตลอดนะครับสำหรับวัยรุ่นนะ แล้วก็คือชุดเนี้ย เขาอะถามผมเสร็จ ไม่กี่คำโอนเลย โอนง่ายเหลือเกินนะครับโอนก็ผมจะรออะไรแล้วผมก็ลดแถมแลกแจกแถมไปให้เขาอีกนะครับผมแต่งนู่นแต่งนี่ให้ฟรีกันไปเพราะว่าผมเป็นคนคุยง่ายนะผมถ้าคุยกับผมไม่กี่คำผมก็จัดให้ได้เพราะว่าต้องเข้าใจว่าลูกค้าผมเยอะแชทผมเยอะคือผมผมเป็นคนความจำดีนะเรื่องลูกค้าใครขออะไรมาถ้าค่าขอผมกล้าให้นะครับผมถ้าคุยรู้เรื่องนะนะครับผมโอเค เรามาลุยกันเลยนะครับผมอ่ะก่อนอื่นก็เสื้อลูกนะครับผมเสื้อลูกกิ๊บล็อกสลักเป็นซุปตัดติดลูกปัดหลบอะไรให้เรียบร้อยนะครับใส่ชักเดิมได้เลยนะครับท่อนล่างเดิมตอนแรกน้องเขาจะเอาข้อเหวี่ยงด้วยน้องก็ถามว่าพี่แล้วข้อเหวี่ยงกับเรือนอะไรมันสำคัญกว่ากันผมก็บอกว่า ท่อนล่างอ่ะมันยังใช้ของเดิมได้เดี๋ยวต่อไปน้องค่อยซื้อข้อหมกชักสามข้อสองสองพันกว่าเนี่ยน้องเอาเงินตรงนั้นมาซื้อเรือนครบชุดดีกว่ามันจะได้ครบชุดองค์ประกอบยังเป็นชักเดิมได้ก็ขี่ได้แรงได้ ท่อใบหนึ่งให้ครบแค่นั้นเพราะว่า องค์ประกอบนี้ถือว่าครบที่สุดเลยนะ ครบที่สุดแล้วแล้วทีนี้ต่อไปก็เออน้องเดี๋ยวต่อไปน้องมีงบก็น้องค่อยซื้อข้อก็ได้ทีหลังก็ได้เพราะว่าถ้าข้อใหม่อ่ะ มันมันสดมันใหม่มันก็ดีกว่าเสมอน้องจะใช้ของเดิมที่ใช้อยู่ใช้ไป ให้ให้รถมีทรงรถก่อนก็ได้เพราะว่าน้องเขาจัดสภาพใหม่หมดเลยเนี่ยปั้นตั้งแต่โครงเริ่มใหม่หมดเลยทั้งที่ว่าเขาส่งรูปมาให้ผมดูนี่ไฟเลี้ยวบังลมเดิมๆเนี่ยสภาพสวยเลยนะถือว่าสวยเลยนะเพราะว่าเดิมมันเดิมแห้งเลยนะครับผมโอเค ชักเดิมก็ลองประเก็นกระดาษแค่แผ่นเดียวพอนะครับผมไม่ต้องไปทากาวแล้วประเก็นกระดาษเนี่ยนะครับผมบางคนยังทากาวไม่ได้เด้อนะครับมันมันยุ่ยมันยับนะครับผมแล้วก็ประเก็นฝาทองแดงก็ทากาวเอานะครับผมสำหรับชักเดิมนะครับทีนี้ก็แคมบังลมเนี่ยกับคาบูใช้แคมไม่เหมือนกันนะ แคมไม่เหมือนกันแคมรถทิปนี่ผมจัดแคมเป็นรถทิปขี่สนุกให้นะครับ แตะมาแตะมาให้นะเพราะว่า ดูแล้วเป็นรถสไตล์กรุงเทพนะครับผมถึงจะอยู่สุราษฎร์แล้วเพราะว่าผมสังเกตดูดูแล้วลูกค้าหลายคนผมทั้งร้อยสิบไอ ร้อยร้อยยี่สิบห้าปาวานหรือบังลมแล้วก็แล้วแต่ตอนนี้แต่งสไตล์กรุงเทพกันเยอะนะครับผมแต่งสไตล์แบบอะไรแพงเยอะนะครับผมนะครับก็เลยจัดเต็มอันนี้สำหรับผมว่าสำหรับชุดแปดเก้าพันหมื่นเนี่ยสำหรับวัยรุ่นไม่ไม่รู้สึกอะไรหรอกเพราะว่าอะไรที่ใส่ผมว่ามันแพงกว่านั้น <laughs> อะไรแต่งนะครับผมอ่ะต่อมาก็คือฝาสูบผมเซ็ตให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเอาไปประกอบได้เลยจริงๆก็ประกอบได้เลยก็ ใส่แหวนลงบาวาล์วไอดีเสียไม่ต้องใส่นะแล้วก็ซีนซีนก้านวาล์วเปลี่ยนใหม่แล้วก็ใส่สปริงวาล์วคู่นี้ไปแล้วก็ประกอบได้เลยนะครับผมประกอบได้เลยระยะวาล์วไอดีไอเสียตั้งกับฝาเป่าดูกันก็ได้นะครับผมไอดีไอเสีย ศูนย์จุดศูนย์แปด แล้วก็หมุน เนี่ยตรงเงี้ยงแคมนี้ดูนะครับเขี่ยเข้าไปดูหมุนดูว่า overlap ไอดีไอเสียมันนั่งมันยันมันมันอะไรไหมถ้าไม่มีอะไรนั่งอะไรยันก็คือโอเคปกติแต่มันไม่มีอะไรยันอะไรนั่งอยู่แล้วมันเป็นชุดคิดของผมใช่ไหมแต่ผมเผื่อไว้ว่าสำหรับเป็นแนวทางสำหรับ guideline สำหรับคนที่อยากสั่งหรืออยากทำเพราะบางคนน่ะ อยากทำเองเยอะก็เยอะเหมือนกันอยากลองอยากพังเองอะไรประมาณนี้อยากรู้ว่าเอ้ยพังเป็นยังไงอะไรแบบนี้ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่สะดวกนะวัยรุ่นนะ ทีนี้ต่อมาก็คือเรือน ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับไล่แก๊สมันเก้าห้าเก้าจากหัวฉีดให้ตามสเปคอยู่แล้วนะครับ แล้วก็คอลีดเนี่ยไม่ได้แต่งให้หรอกจริงๆอ่ะ แป้นไฟเบอร์ก็ไม่ได้เกี่ยวนะแต่ว่าผมแถมให้แป้นไฟเบอร์เบิกแท้แล้วก็แต่งให้แล้วผมขีดปากกาเคมีไว้เนี่ย ให้ใส่ตามนี้นะครับผมใส่ตามนี้ทากาวด้วยเด้ออย่าลืมทากาวทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับทาแล้วประกอบนะครับผมเรือนเนี่ยนะครับผมส่วนหัวฉีดเนี่ยเป็น เอส สี่ ใช่ป่ะปกติมันต้องใช้ เอส ห้า S A เอส สาม ใช่ไหมถ้าเป็นบังบังลมอ่ะแต่ว่าผมแต่งให้เรียบร้อยแล้วสลับด้านปลั๊กใส่ได้เลยอ่าง่ายไหม ส่วนทีนี้องค์ประกอบอย่างอื่นก็คือ ชุดคลัตช์เนี่ย จำเป็นนักเลนะครับผมบางคนชอบมองข้ามผมบอกเลยถ้ารถลูกมีกำลังหรือว่าจะเป็นเดิมลงแคมก็แล้วแต่ใส่มันก็ดีพอเราตอบสนองพอเราสับเกียร์ตกเกียร์มันมันอ่ะ ถ้าเหมือนรถยนต์ตอนที่เขาสับเกียร์แบบปั้ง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 เลยนะนั่นก็คือความรู้สึกเดียวกับที่ว่าเราสับเกียร์แล้วเครื่องเหมือนกัน มันจะรู้สึกแบบว่ารถกระโจนแม่พุ่งทะยานไปนั่นแหละคือสิ่งสำคัญของชุดระบบคลัตช์ไม่นั้นมันเอาไม่อยู่นะผมถ้าทำห้าเจ็ดแล้วถือว่าลูกใหญ่เลยนะจาก ห้าสองจุดสี่ เพิ่มมา ห้าเจ็ด เนี่ยถือว่าขึ้นมา ห้าหก มิลเลยนะถือว่าใหญ่นะครับผมถือว่าใหญ่สำหรับรถเครื่องนะ สำหรับรถยนต์หรือเครื่องบินเลยก็แล้วแต่ก็คือว่าใหญ่เพราะว่าลักษณะที่เป็นมิลมิลมิลเนี่ยถือว่าใหญ่นะครับอ่าผ้าคลัตช์ก็ให้ดีก็เอาไปแช่น้ำมันหน่อยทาน้ำมันซ้ายขวานะครับให้ชุ่มๆหน่อยเพราะว่าเอาไปใส่เลยแบบนี้มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ชุ่มๆให้ให้มันผ้าคลัตช์ไม่ไหม้ เวลาใส่เสร็จเราก็ต้องตั้งคลัตช์ใหม่ด้วยเด้อสมมุติเราบอกว่าเราผมรถเดิมๆไม่ได้ลื่นไม่ได้เลยเลยพอผมใส่ชุดนี้ไปใส่แผ่นคลัตช์สปริงคลัตช์ใหม่แล้วก็ยังลื่นผมบอกว่าใส่เสร็จแล้วก็ต้องตั้งคลัตช์ด้วยนะอย่าทุกครั้งการเปลี่ยนแผ่นคลัตช์หรือสปริงคลัตช์ก็แล้วแต่ต้องตั้งคลัตช์ใหม่ทุกครั้งนะครับย้ำเสมอนะครับนี่องค์ประกอบอีกอีกสองอย่างก็คือที่จำเป็นก็คือปั๊มน้ำมันเครื่องแต่งหลายๆคนชอบมองข้ามผมบอกงี้นะต่อให้ไปเจาะ ไปเจาะไปอะไรให้มันรูมันใหญ่เพิ่มเพื่อให้น้ำมันมันฉีด มันฉีดถูกต้องนะครับมันดูว่าแรงกว่าเดิมแต่อย่าลืมว่าการทำงานหนัก เนี่ยปั๊มน้ำมันเครื่องแต่งหลับกันมาเยอะแล้วใส่ช่วยเสมอเหมือนปั๊มเหมือนเหมือนถ้ามองง่ายๆเหมือน ถ้าเป็นคนเล่นยุคเก่าๆก็คือมองง่ายๆก็คือมอเตอร์อะมอเตอร์ธรรมดาไม่ค่อยแรงพอใส่มอเตอร์ดำแดงเฮ้ยแรงกว่าเดิมนี่ว่าอะไรประมาณเนี้ยใส่มอเตอร์ต้นสนใส่มอเตอร์ตาดาวตาอะไรก็แรงกว่าเดิมอะไรประมาณนี้ก็ feel เดียวกัน มันก็คือเหมือนตัวปั๊มอะถ้ามันแรงมันก็ฉีดได้แรงมันก็ฉีดได้เร็วนะผมพอเข้าใจปะเพราะมันทด ตัวเฟืองเนี่ยมันหนาใหญ่กว่าของเดิมมันดูเหมือนเดิมเนี่ยไม่ใช่ของเดิมนะของแต่งมันหนามันฉีดได้แรงกว่าเดิมนะครับผมแล้วก็ปั๊มน้ำมันเครื่องแต่ง แล้วก็มาต่อมาก็คือปั๊มติ๊ก ปั๊มติ๊กนี่อย่ามองข้ามเด็ดขาดเลยผมบอกย้ำเสมอว่ารถไม่ว่ารุ่นอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นหัวฉีดเนี่ย เปิดกุญแจทำงานตีดสตาร์ทเบิ้ลกองตัดอะไรได้ปกติผมบอกนะช่วงท้ายเกียร์ยิ่งรถทำลูกใหญ่ๆเนี่ยมันเกิน limit ของปั๊มเดิมแล้ว ลูกมันใหญ่ขึ้นอะไรขึ้นแล้วเปลี่ยนไปดีกว่าเพราะว่ามันจะเริ่มทำงานหนักเพราะว่ามันต้อง ฉีดไปเรื่อย ยิ่งเปลี่ยนหัวฉีดถูกต้องเปลี่ยนหัวฉีดให้เบอร์ใหญ่ก็ได้นี่หว่าถูกต้องเปลี่ยนหัวฉีดให้เบอร์เยอะเบอร์ใหญ่ถูกต้องแต่ถ้ามันฉีดเป็นฝอยได้มากเท่าไหร่อ่ะ รถมันก็ยิ่งแรงกว่านั้นพอเข้าใจบอนะครับอ่าก็ประมาณนี้ส่วนสเตอร์ก็ยึดไว้เลยนะครับสิบสี่ สามสิบหรือสิบสี่ สามสิบเอ็ดไว้ก่อนเลยแล้วค่อยๆลงสเตอร์หลักทีละหนึ่งฟันสองฟันในระยะ arm เดิมนะครับผมเพราะว่าผมบอกงี้ว่ารถเนี่ยมันจะโหมลงสเตอร์เหมือนหนึ่งร้อยสิบ ไอ ไม่ได้นะครับเพราะรอบย่านเครื่องไม่เหมือนกันนะครับส่วนใครจะใส่กล่องโซนิกใส่ได้เลยถ้าใส่กล่องของที่ร้านก็อ่าก็รอบมันก็ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดร้อย นะครับกำลังสวยนะครับส่วนจะใครน้องจะเอาไป remap ก็ห้ามเกิน หนึ่งหมื่นห้าร้อย เกิน หนึ่งหมื่นแปดร้อย หรือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ก็ยังพอไหวอยู่เกินจากนี้ผมไม่แนะนำสำหรับสไตล์รถลูกเล็กๆแบบนี้มันจะแบบนี้มันขี่สนุกดีที่สุดแล้วนะครับผมเพราะรถเราไม่ได้ลูกใหญ่โอเวอร์อะไรถึงขนาดนั้นพอเขาจะบอกรถเรายังต้องใช้รอบใช้เครื่องในการถีบรถเข้าไปเพราะว่าถ้ารถลูกใหญ่มันมีกำลังของมันอยู่แล้วพอเข้าใจบออ่าก็ประมาณนี้นะครับผมก็ถือว่าชุดนี้ถือว่าครบนะครบคันเลยแหละครบเครื่องเลยนะครับผมถือว่าเต็มจะเต็ม นะครับผมเซ็ตให้เรียบร้อยหมดแล้วแล้วก็ที่สำคัญก็ อ่าเสื้อลูกตัวตัวนี้นะครับผมใส่แข้งเดิมได้เลยนะครับปอกหนานะใส่แข้งเดิมได้เลยไม่ต้องคว้านแข้งเด้อนะครับผมใส่ได้เลยนะครับเซนเซนทรงเซนเซอร์อะไรใส่ได้เหมือนเดิมหมดนะครับผมไม่ต้องไปดัดแปลงอะไรแล้วนะครับก็ตรงรุ่นเลยจบๆเลยนะครับงบก็ตามงบ ดีดีที่สุดเพราะว่ามันมีทุก weight ทุกราคาแหละนะครับผมถามว่ามีรุ่นนู้นรุ่นนี้ไหมผมมีทุกรุ่นน่ะส่งทุกวันเยอะทุกวันแต่ว่าอยู่ที่ว่าเราพร้อมงบเท่าไหร่ดีกว่านะมันง่ายกว่านะครับโอเคใครอยากสั่งอะไรดูหน้าโปรไฟล์พิมพ์เฟซช่างตู่วัดหานหรือเพจช่างตู่วัดหาน WNracing ได้เลยนะครับโอเคฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะวัยรุ่นไปแล้วโจ๊ะโจ๊ะรักทุกคน